รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ททบ ห้า ร่วมกับ เสนอ
เริ่ดห้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนนะคะทุกวันอังคารทางททบห้า ห้าโมงเย็นนะคะเราจะมาหาวิธีทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขแบบเลิศๆกันในรายการเลิศห้าค่ะ
เลิศห้าครับ
และแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะอาจารย์ถ้าเราได้เห็นความมุ่งมั่นความตั้งใจในการทำงานของผู้บริหารสาวคนนี้นะคะเราจะต้องทึ่งแน่นอนแล้วก็ต้องยอมเป็นแฟนคลับของเธอแน่นอนค่ะ
ครับ ครับ
อืม
พี่ฟังชื่อรายการแล้วพี่ก็ประทับใจและชอบมาก
ค่ะ
ในหน้าที่ที่สำคัญมากที่ทำมาหกปีแล้วผู้จัดการทีมชาติฟุตบอลหญิง
เป็นประธานของการท่าเรือ เอฟ ซี อีกด้วย
พี่ก็ต้องบอกว่าพี่เองก็มีความหาญกล้ามากที่มารับบทบาทนี้นะคะ
ช่วงคาถาคาถาเลิศวันนี้ซานิ
ค่ะ
อาจารย์จะมาบอกเลยว่าในช่วงนี้ดวงใครล่ำซำที่สุด
อืม
ช่วง เลิศสตอรี่สนับสนุนโดย ยาวีกิฟต์ชนิดน้ำและชนิดแคปซูล เป็นยาแผนโบราณผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
และช่วงเรื่องสตอรี่ของเราวันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยนะคะต้องไปถึงที่จริงๆ
ครับ อืม
ให้น้องริชชานะคะเป็นผู้ไปสัมภาษณ์นะคะคุณนวลพรรณล่ำซำค่ะ
ขอโทษนะคะ ขอสมัครเป็นนักกีฬาฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยอีกคนหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไอ้ใจดีอ่ะโอ้ยสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาดามแป้งคนสวยอยู่นี่เองค่ะ คุณผู้ชมคะขอถามนิดนึงนะคะ ให้เมาส์มาดามแป้งให้ฟังหน่อยได้ไหม ปกติคุณแป้งมาบ่อยไหมที่เนี่ย
ก็บ่อยนะคะ มา มาทุกครั้ง ถ้าเกิดคุณแป้งไม่ว่างก็จะ อ่า ให้ทีมงานมา อย่างเงี้ยค่ะ เลขาคุณแป้งมาแทนค่ะ
อ๋อ ในสายตาของเรานะคะ ของกัปตันทีม ถามหน่อยว่าคุณแป้งนี่เป็นผู้จัดการแบบแนวไหน โหดดุหรือว่ามันฮาหรือแบ๊ว
ไม่โหดค่ะ สวยค่ะ
สวย
ใช่ค่ะ สวยมากค่ะ
เขินเลยอ่ะ <laughs> อุ้ยจับไหล่เลย แล้วอัดฉีดดีป้าผู้จัดการสาวสวยคนนี้
โอ้โฮ อัดฉีดดีมากค่ะ มาก ๆ
เตรียมรอตอนได้เข้ารอบบอลโลกนะคะ
อ๋อยืนยันปะคะข้างหลัง
ฝากผ่านรายการ
อัดฉีดดีเปล่า สุดยอดเลยอะถ้างั้นตอนนี้นะคะ ขอดึงตัวมาดามแป้งไปคุยก่อนนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวให้ฝึกซ้อมกันก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
รัฐค่ะ เอ๊ะตอนนี้เราอยู่กับมาดามแป้งกันสองต่อสองที่ริมขอบสนามแล้วนะคะ ต้องถามคุณแป้งนิดนึงค่ะว่าแบ่งภาคตัวเองยังไง
ค่ะ
เห็นทำหลายอย่างเหลือเกินเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าทำอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ งานประจำก็คือเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนนะคะ
ค่ะ
และหน้าที่ที่สำคัญมากเลยนะคะ ที่ทำมา หก ปีแล้วก็คือเป็นผู้จัดการทีมชาติฟุตบอลหญิงชุดไปบอลโลก
ค่ะ ชุดนี้เลยเมื่อกี้เลย
ค่ะ ค่ะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมากที่มารับตำแหน่งนี้นะคะ และล่าสุดก็เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเดือนกุมภานะคะ ก็เพิ่งมารับตำแหน่งประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี
โอ
ซึ่งเป็นฟุตบ้อลที่อยู่ในไทยพรีเมียร์ลีก
ค่ะ
ค่ะ
และที่เรารู้มาค่ะ อีกบทบาทหนึ่งที่เป็นบทบาทใหม่ล่าสุดและสำคัญมากด้วย ก็คือเป็นกงสุลกิตติมศักดิ์สาธารณรัฐลิทัวเนีย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ณกรุงเทพมหานคร
ใช่ค่ะ ค่ะ
สำคัญมากเลยบทบาทนี้
ก็อันนี้ อันนี้ก็สำคัญนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นชื่อ เอ่อ ก็เป็นชื่อเสียงที่เป็นเกียรติยศที่ได้รับนะคะ ดิฉันเองก็ทำหน้าที่เป็น เอ่อ เหมือนตัวแทนที่ทางลิทัวเนียเลือกนะคะ ก็คงจะต้องพยายาม เอ่อ เชื่อมสัมพันธไมตรี แล้วก็แลกเปลี่ยนธุรกิจให้เกิดผลประโยชน์ได้ทั้งภาคเอกชนนะคะ แล้วก็อาจจะสืบเนื่องไปถึงภาครัฐบาลด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นบทบาทใหม่นะคะ ซึ่งเพิ่งได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งนะคะก็เป็นอะไรที่ใหม่
ค่ะ
ทุกอย่างก็ใหม่เข้ามาในชีวิตเยอะมากค่ะ
ต้องปรับตัวเยอะไหมคะ
ก็คงจะต้องปรับตัวเยอะเหมือนกันนะคะ คือประการแรกเลยคงต้องหาทีมงานที่เรียกว่าต้องเอ่อมีคุณภาพ ยอมรับเลยว่าทำงานคนเดียวไม่ได้ ต้องมีทีมงานที่มีคุณภาพ ก็ฝากบอกผ่านทางรายการเริ่ดห้าด้วยก็ได้นะคะ ว่ามีใครสนใจที่มาจะทำงานเกี่ยวกับช่วยเสริมทีมชาติหญิง ถ้าทราบว่ามีทักษะเกี่ยวกับฟุตบอลดีนะคะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าเป็นสโมสรท่าเรือเอง ก็เรามีแฟนบอลอาจจะทำเรื่อง เอ่อ แฟนบอลก็ได้ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่ ที่ ที่พี่ได้เลย
จำกัดเพศจำกัดวัยไหมคะ
ไม่เลยค่ะ พี่เป็นคนเปิดกว้างมากนะคะลูกน้องของพี่มีทุกเพศทุกวัยนะคะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าพี่เป็นคนถือคติว่าคนที่ทำงานอยู่เนี่ยไม่ว่าจะงานอะไรเนี่ย เอ่อ คนที่อยู่ในทีมงานเนี่ยต้องมีความสุข
ค่ะ
เพราะงานทุกงานจะเดินไปได้ก็ด้วยบุคคลด้วยบุคลากรที่อยู่ในองค์กรนั้นๆ
เมื่อกี้ลิชานับนิ้วนี่ไม่ต่ำกว่าสี่หน้าที่ห้าหน้าที่นะคะ ถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปนี่ถ้าเกิดจัดเวลาชีวิตไม่ดีนี่กลายเป็นรวนเลยอะค่ะ แต่นี่คุณแป้งทำยังไงให้สามารถจัดสรรเวลาให้ทุกอย่างยังสมดุลอยู่ได้คะ
คือตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้สมดุลนักนะคะ ยังเรียกว่าระบบยังรวนพอสมควรนะคะ ก็กำลังพยายามจะค่อยๆไล่จัดทุกอย่างให้ ให้เข้าระบบขึ้นนะคะ ต้องยอมรับเลยว่า
ค่ะ
เอ่อ คือปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ เอ่อ เหตุการณ์หนักๆจะเกิดขึ้น บอลหญิงเนี่ยเราได้ไปผ่าน qualify ไปบอลโลกจริง แต่บอลโลกที่แท้จริงเนี่ยจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนที่กรุงออตตาวาประเทศแคนาดา ซึ่งถือว่าอันเนี้ยถึงเวทีจริงแล้ว ซึ่งแน่นอนขณะนี้เราเก็บตัวเราฝึกซ้อมอย่างหนักต้องยอมรับว่าการที่บอลหญิงได้ไปบอลโลกเนี่ยก็เป็นอะไรที่เป็นกระแสที่ค่อนข้างจะพูดกันเยอะในหมู่ประชาชนชาวไทยในหมู่แฟนบอลชาวไทย
ค่ะ
ขณะเดียวกันต้องยอมรับว่าน้องๆบอลหญิงเองก็มีความกดดันนะคะกับในการที่ได้ไปเล่นจริงที่บอลโลกเนื่องจากว่าเป็นการพลิกประวัติศาสตร์ลูกหนังไทยและไปถึงตรงนั้นแล้วเราจะทำยังไงที่จะเรียกว่าออกมาในภาพที่สวยงามที่สุดและก็ไม่ใช่ไปเป็นเพียงไม้ประดับความหวังสูงสุดที่ที่พี่พวกพี่ตั้งกันไว้และน้องๆบอลหญิงตั้งไว้ก็คือว่าผ่านเข้ารอบแรกไปให้ได้
ค่ะ อืม
ให้เหลือสิบหกทีมสุดท้ายอันนั้นก็คือสูงสุดของพวกเราแล้วที่เราตั้งไว้
ทีนี้ต้องขอถามนิดนึงนะคะว่าสำหรับในมุมมองของผู้จัดการทีม น้องๆทีมชาติไทยฟุตบอลหญิงทีมนี้เขาเลิศยังไงในสายตาของเราค่ะ เป็นประธานของการท่าเรือ เอฟ ซี อีกด้วย
พี่ก็ต้องบอกว่าพี่เองก็มีความหาญกล้ามากที่มารับบทบาทนี้นะคะ
เริ่ดห้า